การปรับตัวครับเพื่อความอยู่รอด ไปไปมาๆแล้วโอ้โหนี่ฮะติดตลาดเหลือเกินครับ ผู้ที่ชื่นชอบอาหารไทยและอีสานเดินทางไปรับประทานอาหารกันที่แซ่บบ้านนาร้านอาหารเปิดใหม่ครับที่ตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิษณุโลก หลังจากที่เห็นการส่งต่อภาพบรรยากาศร้านอาหารที่สวยงาม สไตล์ริมทุ่งนา พร้อมกับเมนูอาหารไทยและอีสานที่หลากหลายในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าร้านแซ่บบ้านนาเนี่ยเพิ่งเปิดร้านมาช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับหลังจากที่ว่าตัดสินใจฮึดสู้กับธุรกิจอาหารอีกครั้งครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ประสบปัญหาขาดทุนร้านอาหารชาบูบุฟเฟ่ร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่จำนวนถึงหกร้านในตัวเมืองพิษณุโลกต้องปิดตัวลงไปนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า เหลือเพียงร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่หนึ่งร้านแล้วก็ร้านกาแฟหนึ่งร้านในตัวเมืองจึงกลับมามองพื้นที่ฟาร์มเลี้ยงหมูของพ่อแม่แหละครับที่ตำบลวัดพริกเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนำมาปรับปรุงเปิดเป็นร้านอาหารให้กับลูกค้ามาพักผ่อนมารับประทานอาหารแล้วก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งนามีพื้นที่ให้กับเด็กๆนะครับได้เล่นกับเป็ดแล้วก็ให้อาหารปลาแล้วก็เปิดเป็นรีสอร์ทให้บริการห้องพักอีกด้วยนะฮะ
เหมือนให้ ลูกค้าแบบมา บรรยากาศ อะไรอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศดี
อืม
ๆ
อืม
มีที่ให้เด็ก ๆ เล่น อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบสถานที่พักผ่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ?
เอ่อ สิบเอ็ด ถึง สองทุ่ม ครับพี่
เอ่อ มีวันหยุดไหมครับ?
ไม่มีครับ ไม่มี
เอ่อ เห็นว่านอกเหนือจาก อ่า ในการกินอาหารแล้วยังมีที่พักด้วย
ใช่ครับ มี resort อยู่ตรง ตรงกลางครับ
อืม
คือเดิมอะ เราทำ resort ก่อนครับแล้วก็เราค่อยมาเติมตรงส่วนร้านอาหาร
อืม อืม
ข้างหน้าก็จะเป็นแบบคา เอ่อ คาเฟ ร้านกาแฟ อะไรอย่างเงี้ย มานั่ง เอ่อ มานั่งสบาย ๆ ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการคืนถิ่น
ครับ
คือพลิกเลยนะ จากเดิมทำซูชิอ่ะ เปลี่ยนมาขายไส้ย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเห็นวางคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว
อ๋อ เออ
อาหารอีสาน
ฮะ
แซ่บบ้านนา พร้อมกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นไง คือน่าไปอ่ะ ไปศึกษาดูงานแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้บอกพิกัดกันหน่อยอยู่ด้านหลังโรงแรมเดอะสเตทรีสอร์ทถนนพิษณุโลกบางกระทุ่มตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิษณุโลก
อืม